มาตรวจรักษาความปลอดภัยบริการจากไปลีอยู่ใส่รักษาความปลอดภัยยีหลีตัวนี้
โอ้ยความปลอดภัยยี่ใส่ปันกับโยหันละสอหอตำรวจบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นดอกลูก
กำทางนี้แม่นผู้บ่าวผู้แพ้วมาลำมาแล้วเสผู้แท้มือแรงโกขาขาวผมยาวๆปากแดงแดงโกขาขาวผมยาวๆปากแดงแดงฮอดแนวมือแรงสิเจ้าเบิ่งใต้กับโปงกันนี่นะ
ยังก่อ
ผู้บ่าวโสกันวังแรงนี่แม่แม่
โสบาจังไหนลูก
มือแรกนี่ล่ะกูจะพามึงไปจอบเบิ้งหีแดนเซอร์ครับผุนรวมมิตร
ระวังเนี่ยระวังตัวได้ลูกเขาจะมาส่องเบิ่ง
ปิดตานายหอดเวลายามทำการแสดงแดนเซอร์ไหลแห้งลังออกมาหลายๆสมบูบ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปเด้สมบูบ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปจอบเบิ้งใต้กระโปรงไผ่
เขาเห็นอย่างบ้าล่ะลูก
มีหีจะค้นบ่ละพี่
ว้า โอ้ยคือบ่าจังสันลูก
สำนันบ่พ่อโสกันอีกแล้วอย่างนี้แม่
เอาโซฟาจังไหนอีก
แดนเซอร์วงนี้มีแต่อีหีนูนนูนแดนเซอร์วงนี้มีแต่อีหีนูนนูนอีสวดตูนตูนมีหอดอียาวตัวนี้อีทรงกระบอกอีสามิตีกะมี อีทรงกระบอกอีสามิตีกะมีร้องสองเบิ่งดีดี
เขาเห็นอย่างอีกบ้าลูก
สิเห็นหีมีไข่
ว้าย โอ้ยหีจังไหนสิมีใครแม่หรอบอกใครเห็น
อียุงไม่ยุงวัฒนาหีพี่น้องคนสวรรค์นี่ล่ะ
จังสันติลูก
ขออภัยคณะท่านเจ้าภาพเพราะไม่มีแต่คำหยาบที่เราขอโทษหลายๆทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้อทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาบอกบอกเงากะหลาย
เขาเป็นอย่างกันอีก
แลนใหม่ทวนทวนแม่
โอ้ยสร้างเขาถอลูกเนี้ยมุ่นน่ะมันเป็นสิ่งธรรมดาล่ะยุคนี้มันเป็นยุคไม่ให้เถ
เมาหลมอนขอเพียงความเมียมาเลยเมาหลมอนขอเพียงความเมียมาเลยพ่อจากกระเทยมาเป็นผู้ชายของใหญ่สุอย่าบอกแต่เขาปาเมียมาลายเด้อสุอย่าบอกแต่เขาปาเมียมาลายมีแต่อีสันใหญ่ๆ
เอ้าเขาเป็นนี่อย่างอีกลูก
จากไผเป็นผัวเป็นเมียกันยังวะ
โอ้ย โอ้ยไปเป็นผัวเป็นเมียก็จะไม่ยากกับเขาเถอะลูก
ข่อยละเบียเบียแม่ยิ่งบ้านนี้ข่อยละเบียเบียสนีบ้านนี้ว่าแต่ผู้ชายอยากสิคือตีนั้นตีนี้อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีเด้ออ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีระวังผู้ชายสมัยนี้นะคะ
เอ้าเขาเป็นอย่างกันอีก
เอาที่สี่กันเอง
โอ้ย โอ้ยเราเอาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนลูกกระไดเฮ้ย้
โอ ยคุณแม่ขาหนูละดีใจได้มาล่ำค้อนสวรรค์แม่แม่
อากาศจังหวัดนั่นต้นลูก
เออดีอกดีใจได้มาล่ำบ้านผัวเก่ากันยังวะ ผัวก็บ่ได้กันย่างเป็นทางการดอกแม่
อาเปียก็ไม่ได้เป็นทางการลูก
โอ้ยไปเบิ่งหมอลำเขาลากไปสี่ขางน้องโนเป็ดน้ำยัง
โอ้ยมึงหาเรียนไหมตัวเนี้ยนั่นน่ะ
หนูดีอกดีใจน้องเจ้าเที่ยวผัว
จังหวัดนั่นต้นลูกเอากับไม่เอากับคนธรรมดาซ้ำเม
บอกกับคนธรรมดาบอกกับหยัง
โอ้ยเอากับลูกไส้พ่อผู้ใหญ่ตัว นั่น ยังขันหมากไปแล้วลูก
ไปบักละ ยางออกหน้าขบวนเลย
โอ้ยมาแห่ขันหมากน้ำกันพี่น้อง เจ้าบ่าวมารอแต่ ภาษามาขี้ปะใด เอ้าต่อไปนี้ก็เป็นการประชันนะคะ ระหว่างแม่เฒ่ากับลูกเขย ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินอย่าน้อยหนาเด้อแม่เด้อ
โอ้ย เราไม่ได้ส่วนกันจักหน่อย คนหนึ่งขาศอกคนหนึ่งขาแขน
โอ้ยมันกับพ่อแม่นของเจ้าของเอาไว้ให้ลูกสาว
เอา
สวัสดีค่ะพ่อโอ
ไป
พ่อผู้ใหญ่บ้านก็เตียงตัวไม่เกียรติการเกียรติงานจ้ะแม่
โอ้ย หาสุขใจมึงเอ้ย ก็มาในสภาพนี้พอผู้ใหญ่
โอ้ย
ไม่
หวัดดีดอง
ของไม่หันละ เจ้าเพียงว่าให้เกียรติเจ้าของนี้งานลูกงานเต้างานเจ้าของนั่นแหม
ปฏิโท ให้เกียรติปานนี้นะเว้ยเบิ่งสุดข่อยสักใหม่ๆเลยเนี่ย
สวดมันกะสวดอยู่เหลียวบางส่งเหลียวบางส่งเจ้าของแง่ปุ่น
เต็มยศ
สิบกับว่าหูดสายฮัดกับว่าถือ
เฮ้ยเจ้าก็บ่รู้จักเนาะแม่เราเสียเขาในค่อยออกนอกตัวนั้น
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสุดเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมหยัง
เตรียมพร้อมเสียบ
เอ้ย
หากินเนาะ
ขี้คุยได้อยู่นี่นะถ้าตาเมาเราค่อยแข็งจักเทียบ่วะ
เนี่ย มันก็แข็งอยู่หันละ
บอก
พ่อนี่บ่ได้มักได้เหล้ามันยังเศร้าบ่ได้
ว่าได้หรอก
เรากินหลายก็บ่ดี บ่กินก็บ่ดี กินเพื่อสุขภาพ กินเพราะกินข้าวแซ่บมันยังสิดี
ฟังเอาพี่น้องเรากินเพื่อสุขภาพก็มี
มันเกินแสบแล้วล่ะ
ว่าแล้วก็ยกเลยอ่ะ
แล้ว
อาจารย์ซี่ครับ เบิ่งกันเนี่ยทีละ อย่ามาอย่ามา เอาไม่เด้อหน่อยๆเน็ตๆอ้าวพร้อม อ้าวผู้ใดพาเล่นของปลอม อ้าว ปยกหัวมันออกไอ้สัน เดี๋ยว พี่น้อง เรากินหลายกับบดีเด้อพี่น้องอ้าวขอเสียงคนโสดนครสวรรค์หน่อยแล้ว
โอ้ย นครสวรรค์บ่แม่นนครสวรรค์
เอาที่ โอ
ไปเรียนตาย้ยังไก่แต่เดี๋ยวนี้
จักละเนาะมันก็ค้อนค้อนค้อนกันเนาะโสดหลายหลายเนาะโสดก็ดีเนาะพี่น้อง
เป็นหยังอ่ะพ่อ
โสดก็ดีสี่ไผ่ก็ได้ คือกันล่ะก็ผู้ใหญ่บ้าน โสดนี่บ่ เสียบอย่างเดียว
จะเป็นรอกขอข้างเจ้าของเนาะ
ก็ได้เข้าคางจากของดอกดองคอยดีอกดีใจที่ลูกชายคอยได้มาแต่งงานกับลูกสาวเจ้า
เออ
แล้วอีกอย่างนะดอง
ไม่หยัง
เจ้าก็คอยกสิไดิอยู่ใกล้กันสนิทสนมกัน
เออ
ผู้ใหญ่ก็ได้
โอ้ยขอบคุณพ่อผู้ใหญ่
เนี่ย
โอ้ย8 ปีที่ไล่มือ
โอ้ย พี่ขอบคุณเพิ่นยังไหนแม่เจ้าของเสียหายนะเดี๋ยวนี้
เสียหายสั่งเมไปแล้วกูมีแห้งแม่
โอ้ยแม่กูก็ได้
เอออย่าถกอย่าเถียงกันเดี๋ยวพ่อสิเอาภาพสองก็ได้ลูก
เฮ้ย
หลายเตีย
เออดอง
ไม่หยัง
คอยถามเจ้าในอยเด้อ
ถามหยังอีกถามโลด
คอยแห่ขันหมากเขาเมื่อเงื่อนเจ้าแล้วผู้ที่เพิ่นเมาเราเพิ่นก็จังบ่มีสภาพข่อยเพิ่นก็จังหน้าซื่นตาบานแต่ว่า
เอามาซื้อว่าบาทจังได้เพิ่นบ่ได้กินเหล้าเมาขึ้นเจ้าแหม่
เพิ่นกินหยัง
มีเคียงดื่มให้เพิ่นกินปุ่นเห็นว่าปุ่นกระทิงแดงเอ็กต้าฝาแดงความด้วยสมฮิโร่ปุ่น เอา จะไปเปิดหาหยังนั่นแหม่
เอาสิเปิดกินกระทิงแดง
มันกินบ่ได้มันเป็นของสมมุติหน่วยโฆษณาเขาซื้อๆเนี่ย
เตี่ย
กระทิงแดงเอ็กตร้าต้องฝาแดง จะแข็งแรงดูดีมีออร่า
ใช่แล้ว
โฉมฮีโร่สกัดจากเกาหลีมา มีคุณค่าทางสมองลองดื่มกัน กินแล้วเป็นยังไงแม่
โอ๊ยกินแล้วก็คึกคักคึกคักปึงปังปึงปัง
บูธ โสมฮีโร่ และบูธกระทิงแดง นี่คือเสียงจากพยาบาลคอด เอามาส่งเดี๋ยวนี้เลยอย่างละ5 แพ็ค
เอาไปไรเนี่ยพ่อเดี๋ยวนี้
เอามากินเพื่อสิมันออร่าเป่งปังเป่งปังเป่งปัง
เขาไม่ได้กินเฮ็ดแนวนี่เขาให้กินเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เอาตัวนี้บนเฮ็ดเวียก
เอาคนละเฮ็ดคนละเวียก
เออนี่ที่ลูกไผ่คอยนี่
ว้า
พอเมียนค่ะ อันนี้พี่สาวเขาพอ งามบ่คะ
งามอยู่แต่ว่าขนแขนลายโหดว่ะ
เปิดแต่แนวสิตีเนาะคันมันเปิดตารางกับสิตีแนวอื่นนี่เนาะ
พอถลนเขาได้บ่ได้
คุณพ่อขา รับรองว่าเจ้าสาวนี่สวยคนแขนบ่หลายแบบใหญ่มันก็แล้วกันล่ะ
แม่นอยู่ที่
แม่นพ่อหุ่นบางๆร่างเล็ก
โอ้
นมเป็นนม หีเป็นหีโอ้ยลืมดากก็เป็นดาก
พอจะกินแล้ว
เธออย่างเงี้ยเราบอก
มาลูกมาเร็วๆลูก
โอ้ย
มาตีตาจังจะมาลูกได้วะ เดี๋ยวพ่อนั่งที่เรา
นั่งขาพ่อนั่งขา
แน่ มันมามันก็บ่ไปโรงเรียนเลย
ก็มาจังสันพ่อ
เอ้ามันล่าดิ
ลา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 
โอ้จะเขา
แกวันเป็นลมบ้าหมู อีปัตตนาฮีอีปัตตนาฮีดนตรีกนาฮีหมอลำกนาฮีคนเบิงกะ
ว้าย
แล้วคนเบิงเป็นอีหยังล่ะ หน้าตาดีค่ะ
ไอ้เม
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ อ้อยอ
แล้วพอแล้วลูก
มาเด้อขวาเด้อ
โอ้ย ตายบ่ตายก็ไปเผาแต่เม็ดสัว
เอาอย่างอีก
เผาว่าท่านสู้ได้กว่าเทียนมันสับหัวจะของตี
เอาคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนรวยมีสิทธิ์ไหมคะก็แม่นสู้คน
เผาร้องเพลงมันเป็นสุขหวาน เอาเมาแล้วอยู่ซื่อๆที่เขียวทั้งๆนี่ไปหยัง จังว่ากันที่เปี้ยเอาเนี่ย
โอ้
คือว่าท่านในตัว
เจ็บไปตาย
แม่ค่ะ
ไม่หยังลูก
ผู้ใดน่ะแม่
เอากระปูมึงนั่นล่ะ
ฮะ
ปูมึง
ป้าดปูจะได้มาเมาคือหมาเถอะวะ
โอ้ย
เฮ้ยอีนี่ปูมึงกับหมูหมาน่ะนะ
โอ้สมพ่อแล้วเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนให้เล่านอนเลียปากหมารวบๆอยู่เถอะ
อีกจังหน่อยบ่โดนเนี่ยแล้วก็สมแขวอยากกินฉี่ตอนตอนว่า
แม่ค่ะ
ไม่หยังลูก
เจ้าบ่าวหนูดิ
เอาไปนี่เดี๋ยวลูกเจ้าบ้าวเปียยับใกล้กันเป็นลูกยับ
อย่าเรียกมาให้แล้วหมอสมกันยังนี่ล่ะ
แม่ไม่หยังลูก
เจ้าบ่าวมันก็จะเป็นสันนิบาตปวดเศร้าไหมใช่ไหม มันก็สักอยู่จังสัน
ไอ้ตัวมันเศร้าอย่าว่าบ่ทันเศร้าปานไหนได้ล่ะ
เดี๋ยวพอแค่
มันเป็นมาดเขาซีๆดอกลูก
เออ
แม่นบ่ค่ะ
เออ
โอ้ย ขอโทษครับ ผู้ใดนี่
เจ้าสาวค่ะ
หา
เจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาวติ
ค่ะ
นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไม่สิเสมอเรา
คนหน่อยๆบางๆนุ่มเป็นนุ่มดากเป็นดาก หีเป็นหี
เออ
หมีแพนด้าคักๆ
ป้าดคือเปรียบน่ารักแต่ว่า
ลา
จ๋า
หัวหน้าสาสุปีอยู่บ่ลูก
เพิ่นก็ถามมังสันแม่
ปูหยอกคือสิดอกละ
ป้าทิโถเจ้าผู้ผมเง่ายุงเฮาเห็นหัวใส สั่งมาคือไก่ห่างเฮาเท่าทอกับปูแท้
เฮาตัวนี้มันสิเกิดโดนไปได้มันตั้งได้ท่อกับปูพ้อง
ไม่พร้อมเจ้าของผู้เกิดมาที่แหลก ป้าลา
จ๋า
สุดเจ้าสาวติน
ค่ะ
อยู่บ้านพ่อเอื้นผ่าเสร็จตีนนี่เนี่ย เป็นอย่างอีก
แม่
มันก็แมนตัวเนาะบักละ
ปาเจ็บตีนป่ะเนาะ
มันนี่พ่อเสียบักลาสารภาพรักกับเจ้าสาวเลย มักเขามองใด ปิงเขามองใด หอมแก้มเขากระได หรือว่ามักมองหัวเขาบ่สาทีลูก สารภาพเลยลูกเว้าออกมาเลยจากใจจริงเลยเอา
อยากอาย
พอบนาสิถามมึงแน่เนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หัวหาแม่มึงทีดิ บ้านพ่อมึงหัวผู้หายยังสิ
พอผู้เดียวกันละยังบอก
แม่
เป็นอย่างลูก
เป็นหยังจะคือมาบอกคอยว่ามันปากกึกเนี่ย
ไอ้เมียกับพ่อหมูคือกันเมีย
กึกกะกึกแต่ปากดอกลาแนวอื่นบ่กึกดอกมัน
เขาเปลี่ยนเจ้าบ่าวได้ป่ะแม่
ไว้เปลี่ยนมาดู
ไม่
เปลี่ยนเจ้าบ่าวไม่ได้ เขาพ่อขวัญเลยลูกเขาพ่อขวัญเลย
ไปลูกสมมติสาวต่อดำเทียดำที่ดึงดอก
ตากได้ปิดลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้านเนาะล่ะเนาะ
ดังลงลูก
อ้วนแล้วก็บ่พ่อได้ผัวปากกึกอีก
ปาโถ เอวบางล่างหน่อยนุ่มเป็นนุ่ม ดากเป็นดากโอ้ยสะออนเด้
โอ้ยแม่
ไม่หยัง
ว่าแต่ที่สู้ขวัญสู้ขวัญเจ้าหมอพามมาบ่เดี๋ยวนี้
เอาไม้จังไดกับพ่อผู้ใหญ่แล้วขันอาสาเองแล้วเราอาสาสิสู้เองเมีย
นั่นข่อยว่าแล้วกันข่อยว่าเตรียมมานี่ว่าได้สู้ดอกขวัญนี่
เตรียมมาให้เราลดลูก
โอ้ยใครอยู่พอพยาบาลแล้วเคยเป็นหมอพามเก่าอยู่
เอามา
เดี๋ยวจะแฟวเดี๋ยว
เออ
ผู้ใดเป็นหมอพามก่อน
พอผู้ใหญ่น่ะนี่
พ่อผู้ใหญ่เป็นหมอพามบ่ได้ดอก
เป็นหยังก็สิเป็นบ่ได้
น่าแล้วซุบหีกูยุบ มาผูกมาแล้วทำไม
โอ้ย
เอาเป็นจังสั้นไหนเนี่ย
ว่าเป็นหยังดอกแม่เคยมีวิธีปลูกเพิ่นอยู่
แบบไหนลูก
โอ้ยในฐานะที่ข่อยเคยเป็นเมียน้อยพ่อผู้ใหญ่
มันมาอีกละ
ขั้นตอนแรกก็เปิดฝานะคะ
เจ้าอย่างกับเรา
ต่อมาก็ให้เขาดม
ได้ผลนี่หลี
เออ ให้ก็กินวังหันด้วย กินวังหันละส้มสมนะ
เอาพ่อเจ้าติดเราได้นี่พ่อ
บ้าที่พ่อบ่เคยติดจักเถื่อได้ล่ะ
ว่าติดจังไหนเจ้าติดเรามือเจ้าสั้นน่ะนะ
ว้าวพอใจสดทุกขวดเลย โดยเฉพาะร้านเกตุกเนี่ย เซ็นไม่ได้
เอากินลงไป
แต่เลี้ยวงานบ่ล่ะแม่
เต้าสู้
เอาบักหลาอีหลาตั้งอกตั้งใจเลยดูเด้อ ได้เลิกงามยามดีแล้ววัน นาทิกัมมัง สัมมาพลัง
เออ
แรงใดในโลก
เป็นคุณ
เสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมว่าอาจารย์ยอดกับเรื่องเล่าชาวบ้าน
โอ้ย สิมาอาจารย์ยอดจังได้เดี๋ยวนี้ไหมเขาบอกว่าเป็นหมอพราหมณ์เขาบอกให้มาเราเลี้ยงผีได้เดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋อ อ๋อ กินนี่ไข่แน่จังหน่อยบ่
เออ มึงล่างบอวังคำไง
เจ้าสิว่าอาจารย์ยอดจะได้เขาเปลี่ยนอาจารย์แล้วพ่อ
เขาเรียนจารย์เลย
อุ้ยต้องอาจารย์แมนนะดากทองนี่ บ่ห้ามกูจักหน่อยเนี่ยบ่
แล้วแต่
โอ้ เว่าไทยเนาะแล้วแต่
โอ้ย
ชูขวัญเถอะ
เอาหัวหาที่แตก
ตั้งอกตั้งใจเฝ้าสู้เฝ้าเร็ว
เอาบักหลาอีหลาเอ้ยมานี่ตั้งอกตั้งใจเด้อลูกเด้อเอา ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
คนมาดูหมอลำค่ะไม่ใช่สถานีจอดรถค่ะ
เอาอีหลามานี่ขานั่งกายขาเท้าเลยลูก
ขานั่งกายขา
เป็นขาหรือเป็นปืนใหญ่โจรสลัดนี่ โอ้ย ขานางกายขาเท้าขาเจ้าสาวกายขาเจ้าบ่าวไม่ต้องมากายพ่อพามเลยพ่อพามอึดอัด
ก็มาบอกแต่ที่แรกเราก็ไม่เคยแต่งงานจักเทียสอนหน่อยนะคะปู่นะ
จ้าคุณลูกไผ่
เอาไหม
ขานั่งกายขาเท้าลูก
ขานั่งกายขาเท้าขาเจ้าสาวกายขาเจ้า
เอาบักลาอีลามานี่ยกสองขาหนาขึ้นเร็ว
พนมมือพ่อพนมมือ
พนมมือขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมมีโปทอสองกำไป
คือไงแถวปู
หิมหนีคุ้ยมีลูกอ่อนมันสิออกลูก สีสีมือนี้เป็นมือสีวันใด
สันวันดี
โอ้ยมันก็เดียวกันนั่นล่ะ
ก็ปีทองเนาะ
หูสำคัญแล้วเขาเสียวเดียวแง่
ตายแล้วมันเป็นอย่างอีกลูกมันเป็นอย่างอีก
ปูใบหนู
เอา โอ๊ยมึงเย็นจังไหนจังไหนปูใบหี
หนูไม่ยอมนะแม่หนูไม่ยอม
ปล่อยย่อมเห็นจังไหนล่ะฮีเนี่ย
ใบอีกเด้
โอ้ย
โอ้ย รีใบหีลูกไผ่แล้วก็มาดุมเนาะ
มือสิได้นอนแพ้หายใจแห้งๆ ถึงย่ำแรงให้เจ้าเฝ้าอาบน้ำ อาบน้ำแล้วคือจะเหนียวทันน้อ
มันหอนปอบ่เหนียวจัง โอ้ยค่อยเริ่มขี้เดียดเจ้าสาวแล้วล่ะ
เกียดมองได้ลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้ามันเขินมันคือหมูแคนห้ำเดี๋ยวพ่อ
อาบน้ำแล้วให้ทาแป้งแต่งตัว น้ำมาผีใบหัวเจ้าอย่าตกใจตื่น เจ้าอย่าห้องเฮือนอื่นพัดสิได้ยินน้ำ ลานางเอ้ย
แม่นหยังเนาะ
ยามผู้เดาขมำขมำขมำเจ้าจะตกขี้ดังต้อย
เดี๋ยวก่อนสิเดาขามั่มขามั่มพักข่อยเหลียวเบิ่งหยังสิดิ
โอ้ด่านคนมาจ่อเบิง
รอบคอบอยู่
ให้นางข้างอีน้อยอย่าสีข้างเสียงดัง เสียงนางข้างให้ดังพ่อปี เสียงหายใจ ที่ต่อน้ำไผ่สีพัง
โอ้ยเสียงหายใจมันคือหมาเมียแต่พ่อ
ละ
จ๋า
ฝรั่งเขาข้างจังไดกันเหรอลูก
จะไปถามไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
เอาพ่อจะหูว่าฝรั่งข้างเนาะ
ฝรั่งข้างว่าจี
เออ
ฝรั่งเขาก็ข้างว่าโอ้ยโอ้ no โอ้ my god
โอ้ยอีห่านี่ก็จะมันข้างคือกะหรี่เก่าซะ
โอ้เป็นทะเลาะเป็นทรมานให้โอ้ยโอ้โนเจ้าโอ้ย เอาแบบโรแมนติกโรแมนติกย่างเข้าไปเปิดไฟสีชมพูปั๊บ
เออ
ญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่นติ
เออ
ญี่ปุ่นเขาก็ข้างว่า อีเด อีบุสุบุสะ อีบุสุบิสิ อีปี อาจิโนโมโตะ
เอาเข้ามาอย่างอายิโนโมโตะ
ญี่ปุ่นเนาะ
มันสิโลนเบิดถึงแต่ถึงเลยไม่เอาเอาแบบเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเอาฝั่งลาว
ฟังเล่า
เออข้าง
ฟังเล่า
โอ้ยเอาปานผู้เบาเก่ามันตัวนี้ไว้ ผู้เมากันโอ้ย
ตีแห้งจะรอภาควันฟงดงบัดนี้ โอ้ยพี่น้องรถแก่แก่ค้อนสวรรค์ขวมละค่ะ ลี มึงคือตาเลียกแก้วมานี่ โอ้ยเป็นจังไดล่ะเป็นแต่ได้ไปน้ำมูบ่มืออื่นน่ะนะ
โทรเอารถโรงพยาบาลมาเอากูเลย
ตายเนาะ
รถโรงพยาบาลใหญ่โทละล่ะเพิ่นว่ามันเข้ามายากยากว่าซั่น
บอกเพิ่นเด้อถ้าเพิ่นเขามาได้แล้วอะนะ
ไอ้ใหญ่บอกเพิ่นว่าจังได
จะพากูไปโรงพยาบาลคอนสวรรค์เด้อ
ก็ใกล้คอนสวรรค์ก็มูแหม่มึงเป็นหยังคือสิบ่ไปโรงพยาบาลคอนสวรรค์
หมอเว้าน้ำกูบ่ม่วน
บ่เล่นน้ำเด้ออันนี้
ก่อนลีบ่ต้องมา ไป ก่อนลีลองอธิบายเบิ่ง วันนี้มันหมายความว่าจังไดก่อนลี
แม่น
มันจะหมายความว่าจะได้ปาน มันก็หมายความว่าคอยสิแต่งงานกับเขาหั่นนี่
แต่งงาน แล้วไอ้เดี๋ยวกอลี เจ้าไอ้ไปไว้ใส่ เจ้าลืมและบ่
โอ้ยมาดมันยางแม่
คำมั่นสัญญาที่ว่าต่อกัน
เป็นตะขี้เดียด
ใส่ว่าสิมักสิฮักกัน สิบ่ทิ่มบ่ปากันกอลี
โอ้ยเขาสู้ค่อยๆกับฟงแห้งๆอีหาน
ไอ้ป่าน จะตั้งใจฟังเขาดีๆเด้อ จะเบิ่งสารรูปจะได้นี่
เออ
ทุกข์กะทุกข์ ยากกะยากพระสยากัดก้อนแก่กินกับเจ้าอยู่หัน พี่เจ้าเบิ่งเจ้าบ้าวข่อยพี่ รอกะรอ รวยกะรวยเป็นฮอนลูกพยาบาล
ที่สำคัญปากมันก็กึกบอกเขาไปเลยล่ะ
ที่ไปบอกเขาอย่างว่ามันปากคือ
เอาเบิดคอนสวรรค์กึกแต่มันได้ไงวะ
กะสร้างมัน ไปไอ้ป่านจะมาเธอจะกลับไปทางนั้น
กอลี เจ้าจะว่าสิ่งก็ไปเนาะก่อนคำเนาะ
ว้า
กลับมาหากันคือเก่า
เอ้ย
กอลีหูบ่ว่า
เอ้ย
ทุกลมหายใจของอาย ทุกห้องหัวใจของอาย มันมีเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเด้อกอลี
ไอ้ป่าน จะตีหูฟังดีๆเด้อ มีแต่ใจนี่คอยบ่อ่อนซ่อนดอกมาทางไหนกลับไปทางนั้นแม่เขาของ
กอลีฟังไปกอลี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักกือกเอ้ย มึงมากองจองกองจองเถอะเนาะ
กองจองกองจองคือพองเถอะเนาะ
ปานปานอุ้มพอไปตีกับมันมึงรู้
โอ้ย เมาแล้วก็ยุดซื่อๆนะ ไอ้ป่าน จะฟังภาษาคนบ่รู้เรียงมันบ่ใครบอกให้เจ้าเมียบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ดูแลลูกบ้านจะนั่นเลยนี่
ครับ
มาลูก
ไปแม่เสียเลย
กอลีฟังไปกอลีกลับมาก่อนกอลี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 อีควาย
คุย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 
เพราะมันกูยึดศูนย์ในผู้ใหญ่บ้านเหรอที่ประเทศ แทนที่จะเข้าข้างลูกไผ่เจ้าของนี่ไหม ไปเข้าข้างกระเทยบ้านเจ้าของอยู่หัน
ลูกบ้านดีเด่นเนาะ
แล้วจะมาสิดีเล่นดีดักไม่ได้ทางไหนเปียก กันยังวันนี้ลูกไผ่ลูกไผ่
แม่ มันยังมันเบิดคิ้วเจ้าเหล่าเนี่ย
กูเลี้ยงผ้าขวัญ
โอ้
มึงนับกูไม่หยังสั่น
ไปก็ลืมกระทิ่งแดงคือกัน
พากันลืมนั่นลืมนี่เนาะซื้อกินจักเทียได้เรื่องโสมฮีโร่นั่นบำรุงในสมองนั่นนะ โอ้ย
เนาะ
จะมาบอกน้ำ โอ้
ปิง
ปิงได้กูเปียไปนี่นะบัด หาหยอกแล้วบอกเป็นเซียวได้นี่ โอ้ ตั้งใจว่าจะของเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
แล้ว
ว่าแต่มีบุญมีงานว่าสันถือถุงกีดีกีดีย่างเขาควาลิบ
มันคือรู้คักแต่ว่า
โดยเฉพาะโลกท่านหิวว่าสัน กินลอยซอยเศร้า
คือรู้คักแต่มาเปลี่ยนแทนกูสักขสัน
ก็เป็นดอกยันคนสั่ง เปล่าหนีเด้อ
ไม่
แล้วจะสิปูบ่ปูเด้อ
ยังเองวะเนี่ย
สนน้องแตกๆก็ย่าหน้าผากแล้วเนี่ยบัดนี้
โอ้
โอ้ หัวขุยเอ้ย
มึงแล้วหรอไป
ไม่หยัง
มึงสิวางผู้งามกันเนาะ
สวยที่สุดในชัยภูมิก็ดิฉันนี่แหละครับ
กูมาเหลือใจเถอะเด้อิสนี่เท่า อิสนี่อ้วน อิสนี่ควาย อ้าวผมว่าดีๆกูสั่งหอบความหักหอบความจริงใจไปกับมึง มึงมาเลือกกูมันบ่
บอกค่ะ
มึงบอกกูมันบ่
ไม่เลยค่ะ
มึงตายอยู่นี่ละ แขกจ๋า มาอยู่น้ำกันเนาะ อย่าไปสนใจมันอีเถาๆอ้วนๆปล่อยให้มันตายอยู่นั่นล่ะ ไปเฮา
ฟ้ามีตา
ผัวเคยเป็นกระเทย ปูจะเห็นป่าว่าลูกจะเป็นกระเทยมันพาผู้ชายไปแล้วปูมาเร็วๆข่อยพาไปเหยียบคอมันปูเร็ว
คุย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 
ๆกูจะเหยียบข้อปูเนี่ยนะว่าเป็นอย่างกับกูกระดอกกระเดียแต่หึ
เอาละเอาละ
อย่าเฝ้าหนี
ส่งมอบความสุขด้านหน้าเวทีให้กับพระเอกหนุ่มประจำทีมงาน พระเอกกู้ภัย พระเอกจิตอาสา พระเอกหนึ่งพลาญชัย มีแต่ใจ น้องบ่อ่อนซ่อน
สวัสดีครับ